รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยร้านอาหาร Why Here Bar and Bistro Major Cineplex รัชโยธิน สตูดิโอรามินทรา สตูดิโอถ่ายโฆษณา ภาพยนตร์ และจัดอีเวนต์
สวัสดีครับนี่คือรายการไส้
สวัสดีครับ ไส้เกล
โอ้โหแน่นอนนะครับผมทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาสี่โมงครึ่งนะครับทางช่อง GMM ยี่สิบห้า นะครับแจ็คการ์ตูนวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
วันนี้นะครับเราสองคนอยู่ที่บางรักนั่นเอง
บางรัก
ซึ่งบอกเลยว่าบางวันก็รักบางวันก็ไม่รัก
โอ้โหยืนเฉยๆเขาก็รักไหม
ไม่ฮะตอนนี้ต้องเป็นเกิดมาเพื่ออกหักเท่านั้นฮะ
ฉันคือรักแท้ที่แพ้
เพลงอะไรนะครับ
เกิดมาเพื่ออกหักฮะ
ฉันคือรักแท้ที่แพ้
โอ้ยคนนี้น่ารักมาก
นะฮะ
อยู่ยาวนะครับ บอกกันเลยว่าป้าตูมเนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบทานพวกอาหารเยอะมากๆเลย
ใช่โดยเฉพาะอาหารแบบว่า feel แบบว่าแบบ street street อาหารดังๆที่อยู่มานานอะไรอย่างเงี้ย
เออ ฮะ
ซึ่งบอกเลยแจ็คดีใจมากเพราะว่าโซนบางรักอ่ะเป็นโซนที่มีอาหารอร่อยเยอะอันดับต้นๆของประเทศไทยวันนี้มะตูมพาแจ็คมาดีกว่า
เออดีมากป้าตูม
เรียกว่าเป็นร้านที่เด็ดและที่ดังแล้วก็เป็นร้านที่มีคนเนี่ยอยากมากินเยอะมากและจริงๆอ่ะตอนกลางวันอ่ะรอคิวประมาณสามปี
เนี่ยพูดเยอะรถมาแล้วไปเลยพี่เอามันไปด้วย <laughs> พูดเล่นเลยนี่เอางี้ก่อน
เออ
ถ้าคนดูดูรายการเราจะหิวตามไหม
หิวตามแน่นอนเพราะฉะนั้นเลยอย่าดูก็คือปิดไปเลยอ๋อต้องดูเหรอ
นะเทปนี้เด็ด ดูดีกว่า ดูดีกว่า
ต้องดูเพราะว่าเทปนี้เด็ดอย่างแน่นอนเราพาไปถึงสามร้านด้วยกัน
เออ
นะฮะ
ไปร้านแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับรับรองว่าหิวแบบไส้กิ่วแน่นอนไปกันเลย
วันนี้เราจะพาคุณมากินอาหารกันที่ย่านบางรัก บางคนก็รัก บางคนก็เกลียด รักหรือเกลียดไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ มีบางคนหิว เขาเอง วันนี้เราเลยมาเอาใจบางคนที่หิวด้วยย่านบางรักย่านที่ขึ้นชื่อเรื่องของกินที่อร่อยที่สุด บางคนก็พูดอยู่นั่นแหละ ไม่ได้กินสักที ถ้าบางคนหิวแล้ว เราไปบางรักกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับร้านประจักษ์เป็ดย่างนะครับกับเจ้าของร้านพี่มนต์สวัสดีครับพี่มนต์สบายดีไม่เจอ
อ่า ครับ สวัสดีครับ พี่มนต์อยู่นี่ครับ
อ้าวตายแล้วคุณแม่สวัสดี
สวัสดีครับพี่มนต์
แซวเล่น
เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่ร้านนี้
หนึ่งร้อยสิบเอ็ดค่ะ
ฮะซึ่งพี่มนต์เป็นคนเปิดตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่หนูหรอก
อ๋อแย่แล้วพี่อาจเป็นอมตะ
เป็นเป็นเออเป็นรุ่นที่อะไหรครับ
เป็นคุณทวด
ซึ่งสูตรเด็ดแล้วก็ต้นตำรับของประจักษ์เป็ดย่างอ่ะจริงๆคืออะไรฮะไฮไลท์ของมัน
น้ำราดเป็ด
อ่านะ
อืมน้ำราดก็สำคัญเนาะ
ใช่สำคัญมากเลย
ร้านนี้มีชื่อว่าประจักษ์เป็ดย่าง เป็นร้านอาหารเก่าแก่ในย่านบางรักเปิดมาแล้วกว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี ยังไม่เกิดเลย ใช่แล้วครับโดยตอนนี้เขาเปิดมาเป็นรุ่นที่สี่แล้ว เมนูเด็ดของร้านก็จะมีบะหมี่เป็ดย่างข้าวหน้าเป็ดที่เป็ดเขานุ่มมากๆกินแล้วเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยเขาขายกันวันละหนึ่งร้อยกว่าตัว
แล้วแล้วพี่มีขายอย่างอื่นอีกไหมครับนอกจากเป็ดแล้ว
หมูกรอบหมูแดงค่ะ
โอ้โห
หมูกรอบหมูแดงด้วย
หมูกรอบก็ไม่ได้ทอดนะคะเป็นแบบย่าง
ฮะหมูกรอบเอาไปย่างเหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คุยแม่อยู่ชอบนี่
เออแม่ผมชอบมาก
อันนั้นจะไม่มันเป็น
แต่มันก็ยังมีความกรอบอยู่
ใช่กรอบ
โอ้โห
โอ้
ลองดูไหมลองดูไหม
ได้ได้เดี๋ยวสั่งเลย
ได้ได้จะขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ส่วนเมนูพิเศษอื่นๆที่ยังไม่ได้สั่งก็จะมีเชโปเลยครับที่รวมเอาทุกอย่างตั้งแต่เป็ดย่างขาหมูยัดไส้หมูแดงหมูกรอบและกุนเชียงไว้ด้วยกันภายในจานเดียว
โอ้โหนี่นะครับเอาใจเพื่อนผมนะฮะ
โอ้โห อืม
มะตูมนี่ดูหิวจริงนะเนี่ย
อะไร คือพี่มนต์จัดให้เราทุกอย่าง
ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าความพิเศษก็คือหมูกรอบเนี่ยไม่ได้เอาไปทอดแต่เป็นย่าง
ใช่ ใช่
นะฮะ
ย่าง
เรียกว่าหมูย่างไม่ได้ด้วยนะมันคือหมูกรอบย่าง
แต่ความกรอบก็ยังมีเหมือนเดิม
แต่ขอลองหมูกรอบที่บอกว่าอันนี้ใช่ไหมฮะ อืมมันจะไม่มีความมันแบบน้ำมันออกมา
นี่นะฮะคุณผู้ชมครับที่เขาบอกว่าสูตรเด็ดนะฮะข้าวหน้าเป็ดก็คือน้ำราดนะครับดูดิโอ้โหมีความฉ่ำดูดิมะตูม
อุ้ยฉ่ำมาก เหลือไว้ด้วยนะขอชิม
ได้สิเพื่อนสั่งได้อีกเลยนะแล้ววันหนึ่งเนี่ยขายเป็ดได้กี่ตัวครับพี่
ร้อยกว่า
โห
โอ้โหร้อยตัว
ในวันต่อวันนะ
ใช่จ้ะ
นี่นะครับของผมนะฮะนี่นะครับข้าวหน้าเป็ดนะครับ
อืม
อือหือ
ได้ปะ
คือตัวน้ำราดดีมากเข้มข้นมากๆครับแล้วก็ตัวเป็ดคือแบบเนื้อเป็ดคือที่เลือกคัดส่วนที่มันแบบอร่อยใช่ไหมเป็นพวกเนื้อน่อง
อืม
อ๋อ
สะโพกถูกไหมฮะ
ใช่จ้ะ
ผมชอบน้ำมากกินข้าวเปล่ายังอร่อยดูเลย
น้ำเป็ดนี่เป็นเฉพาะสูตรอะไรป่ะคะมัน
ใช่ค่ะใช่
เออมันดีมากอ่ะ
รู้สึกมันแปลกๆอ่ะ
จ้ะ
มันใส่อะไรลงไปอะครับข้างใน
เป็นเต้าเจี้ยว
อืมเต้าเจี้ยว
เป็นพื้นแล้วก็ปรุงอย่างอื่นลงไปด้วย
อืม
คุณรีวิวสิของคุณ
อืม อืม
อ่ะอันนี้เหมือนไม่อยากพูดแล้ว <laughs> จริงๆแล้วเพื่อนผมเคี้ยวช้านึงนะฮะ ลิ้นเออ
บะหมี่ ดีไม่เหนียว
เกี๊ยวเป็นไงเกี๊ยวต่อด้วยเกี๊ยวอันนี้เกี๊ยวหมู
ใช่ค่ะเกี๊ยวหมูค่ะ
อืมไปเยอะมากเลยนะ นั่นนะ
น้ำซุปเกี๊ยวคือแบบโล่งคออ่ะแล้วนี่ต้มกระดูกหวานนะฮะ
หวาน ใช่ใช่เป็นกระดูกเป็ดมันไม่เหมือนใช่
อ๋อกระดูกเป็ดอืม
อันนี้คืออะไรพี่มนต์
ข้าวผัดหมูแดง
อ๋อข้าวผัดหมูแดง
จ้ะเป็นหมูแดงหมูเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบของร้านเนี่ยอ่าเป็น signature ของเฉพาะของที่นี่
อืมหอมเธอฉันชอบข้าวผัดที่แบบว่ามันจะมีกลิ่นกระทะนิดนึงอ่ะ
อืมอืมหมูแดงเขาก็จะเออไม่ไหม้เนาะ
กลิ่นมีความไหม้มาก อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อยอันนี้อร่อยเลยนี่
อร่อยเนาะ
อร่อยจริงพี่
ดีเลยอ่ะ กลับมาที่เมนูนี่เขาเรียกว่าอะไรนะไทย
เชโป
ก็คือมีอะไรอยู่ในนี้บ้างอะพี่
เป็ดหมูแดงหมูกรอบขาหมูกุนเชียง
เป็ดหมูแดงหมูกรอบครับ เริ่มจากอะไรฮะ
กินหมดเลยเนี่ยนี่เลย
นี่
แยกออกไหม
แยกไม่ออกอ่ะนี่แต่หนูแยกอันนี้หนูแยกออกว่านี่คือกุนเชียง
<chuckles>
นี่คือเป็ดแล้วก็หมูแดง
เออใช่จ้ะ
อืมน้ำเขาว่า
อร่อยมาก
เนาะ
เห็นบอกว่าจานนี้มีขาหมู
ค่ะมีค่ะ
ขาหมูยัดไส้ปะ
ขาหมูยัดไส้คือ
คืออันนี้
คืออะไรอ่ะ
อืม
เป็นกรุบๆ
หนึบๆอ่ะ
อืม
ใช่กรุบๆนิดนึง
อืม อร่อยอ่ะ
อืม
อ๋อ อร่อยมากเป็ดดีมาก
อร่อยจริงอ่ะอร่อยไม่อร่อยก็คือหมดแล้วนะอันเนี้ย ว้าว กินจริงนะไม่ได้กินมั่ว
หิวหิวจริง
สำหรับร้านเป็ดย่างประจักษ์ก็อยู่ตรงข้ามโรบินสันบางรักเลยครับร้านจะเป็นห้องหนึ่งคูหาสองชั้น มีแอร์ด้วย เมนูพิเศษก็จะเป็นเป็ดย่างบะหมี่เป็ดย่างข้าวหน้าเป็ด เชโป เกี๊ยวกุ้งราคาเริ่มต้นที่สี่สิบบาทเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงจนถึงห้าทุ่มยังไงก็มาลองทานกันได้เลยนะครับ
อ่ะฮะสุดท้ายแล้วครับพี่มนต์ฝากร้านหน่อยฮะ
ศูนย์สองค่ะสองสามสี่สามเจ็ดห้าห้าค่ะ
ครับ อ่านะครับผมแน่นอนนะครับว่าผมและมะตูมนะครับยืนยันได้เลยนะครับว่าร้านของพี่มนต์เนี่ยนะครับเป็นร้านที่อร่อยและดังมากๆครับ
ค่ะ
ครับ
รับป้ายไส้กิ่วไปเลยครับนี่
เอ
ขอบคุณนะคะ
๊
เติมหน่อยหลวงพ่อ
อัดได้ขอให้ร้านเฮงๆปังๆปังๆมาเมื่อไหร่แล้วเราได้คิวนะ
จ้า
อ่า
อ่า
ค่ะขอบคุณนะคะ
พี่มนต์เขาบอกว่าบางรักเนี่ยมีโจ๊กร้านหนึ่งเนี่ยชื่อร้านปิ้นเนี่ยเขาบอกว่าดังมากๆเลยใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ใช่
คือเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนกินจุมากไม่อิ่ม
จ้า
ยังไม่อิ่ม เอาอีก
ค่ะ
เคยทานโจ๊กที่อร่อยที่สุดในประเทศไหม
ไม่เคยเลย
ร้านโจ๊กปิ้นนี่นะต่อคิวกันยาวมากหมูนี่ก้อนใหญ่มากใช่ไหมฮะพี่เคยทานหรือ
เวอร์
ใช่ใช่ใหญ่จนจุกเลย
ยัง นี่
เอาเหรอเอางี้พี่มนต์
ใหญ่จุกเลยไหม
จ้า
ไปกินด้วยกันเลย
เดี๋ยว
เอาไป
แล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องดูแลร้าน
เอาตัวดูแล้วเหรอ
คุณไปกับผม
อ่ะได้
เดี๋ยวไปโจ๊กปิ้นกันครับไปเลยครับ
ไป
ค่ะ
ที่นี่อ่ะโจ๊กปรินซ์เนี่ยจะมีความแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของกลิ่น
ครับผม
เรายังไม่ได้กินนะแค่ได้กลิ่นจะมีความรู้สึกเอ๊ะไหม้หรือเปล่า
เออ
มันจะมีกลิ่นไหม้ของข้าวนิดนึง
จริง
และก็แน่นอนครับเรื่องของหมูซึ่งหมูเนี่ย
เออเป็นไงเพื่อน
ไม่ใช่แค่ขนาดเต็มปากเต็มคำนะเกินปากเกินคำนะอันนี้
สนับสนุนโดยค่ายเพลงมโหรีมิวสิก จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน
นี่คือเจ้าของร้าน
อ่ะได้
คุณแม่สรัญญานะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม
สวัสดีครับคุณแม่ คุณแม่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่ครับ
่
รุ่นที่สองค่ะ
รุ่นสอง
รุ่นที่สองรุ่น
ค่ะ
แล้ว
สามล่ะ
รุ่นสามคือ
นี่รุ่น
อันนี้
ลูกสาวค่ะ
สามอ๋อนี
ลูกสาว
่ ร้านนี้เขาบอกว่าเปิดมาแล้วกว่าหกสิบปีด้วยกัน
ค่ะ
ตอนแรกๆเนี่ยเปิดเป็นร้านหรือว่าเป็นอะไรครับคุณแม่
เป็นอยู่ในซอยนี่แหละค่ะอยู่ข้างๆ
อ๋อ
ก็คือยังไม่ได้เป็นห้องตึกแบบนี้
ซอยนี่ ยังยังค่ะเพิ่งจะย้ายเข้ามาได้สองปีประมาณสองปีค่ะ
โอ้เหรอครับ
โจ๊กปิ้นความพิเศษเนี่ยคืออะไรแม่ร้านแม่เนี่ย
คือเขาจะติดใจหมูก้อนโตแล้วก็โจ๊กมันจะหอมเหมือนกลิ่นไหม้แต่มันไม่ใช่กลิ่นไหม้
อ๋อ ครับ
มันไม่ใช่ไหม้ค่ะ
นี่เห็นไหม
แล้วมันหอม
ร้านนี้มีชื่อว่าโจ๊กปลิ้น เป็นอีกตำนานร้านอร่อยเพราะร้านเขาเปิดขายมากว่า หกสิบ ปีแล้ว เป็นโจ๊กสูตรโบราณสไตล์จีนกวางตุ้งสำหรับเมนูของร้านนี้ก็คือโจ๊ก <laughs> คนละโจ๊กแล้ว อันนี้เป็นโจ๊กหมูไข่ไก่โจ๊กหมูไข่เยี่ยวม้าและโจ๊กหมูไข่ไก่ผสมไข่เยี่ยวม้า ความพิเศษของทางร้านก็จะอยู่ที่รสชาติเอกลักษณ์ของร้านโจ๊กปิ้นในแต่ละชามก็คือกลิ่นไหม้ เกิดจากทางร้านนำโจ๊กไปต้มในเตาถ่านก่อนจะนำมาอุ่นเดือดอีกครั้งบนเตาแก๊สตามที่เห็นกัน เครื่องเคียงที่มีให้เลือกใส่ในโจ๊กก็มีทั้งหมูสับตับกระเพาะและไส้ ซึ่งเครื่องในของที่ร้านก็จะทำความสะอาดเป็นอย่างดีก่อนจะลวกให้สุก หุยน่ากิน ถ้าอยากกินแล้วก็ไปกินกันเลย
ว้าว
โอ้โห
โอ้โหโจ๊กนี่นะครับผมโจ๊กปิ้นบางรักนะฮะ
แม่
คุณบนโต๊ะนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะ
ยังไง
มีปลาต้องโกร้อนด้วยหนูจ๋ามาเสิร์ฟปลาต้องโกหน่อยจ้านี่น่ารักมากเลยลูกสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะลูกู
อายขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะล ก
เห็นไหมมีปลาต้องโกด้วยไหม
อันนี้คือรุ่นหกเลยยังฮะอันนี้
อ่ะอันนี้จะรุ่นต่อไป
อ่ารุ่นต่อไปแล้วเหรอ
ค่ะค่ะอันหน้าไปยิ้ม
เพิ่งรู้ว่าโจ๊กเนี่ยมีเกาเหลาโจ๊กด้วยเพื่อน
ยังไง
นี่ดูดิเกาเหลาโจ๊กดูคุณให้โอ้โหดูหมู
เอ้า โอ้แม่
หมูเน้นๆนะดูดิเท่าไหร่นะคุณแม่
โอ้ เกาเหลา
อ่าห้าสิบค่ะ
อุ้ยห้าสิบอุ้ยคุ้มมาก
ฮะ
โอ้ห้าสิบ
อิ่มแล้วนะเนี่ยจานเนี้ย
โอ้โหดูดิโอ้โหนี่นะฮะ นี่ส่วนของผม
อันนี้ไข่เยี่ยวม้า
พิเศษไข่ไข่เยี่ยวม้าและไข่นี่เท่าไหร่ครับแม่
เจ็ดสิบเหมือนกันค่ะ
เจ็ดสิบเหมือนกันนะ
โอ้โหไข่ราคาดีอ่ะ
แม่ราคาอย่างนี้
นะฮะซึ่งแม่บอกไว้แล้วว่า
ว่า
ที่นี่โจ๊กปรินซ์เนี่ยจะมีความแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของกลิ่น
ครับผม
เรายังไม่ได้กินนะแค่ได้กลิ่นจะมีความรู้สึกเอ๊ะไหม้หรือเปล่า
เออ
มันจะมีกลิ่นไหม้ของข้าวนิดนึง
จริง
และก็แน่นอนครับเรื่องของหมูซึ่งหมูเนี่ย
เออเป็นไงเพื่อน
ไม่ใช่แค่ขนาดเต็มปากเต็มคำนะเกินปากเกินคำนะอันนี้
ปากเราใหญ่พอไหม
ปากละอ่า warm เรียบร้อยแล้วแม่หนู warm เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองชิมเลยเลยไหม
ชิมดีกว่า
เฮ้ย ข้าวไม่ได้ไหม้นี่
มันมีความแบบไหม้แบบไม่ได้แบบไหม้มากอ่ะคือไหม้แบบ
กลิ่นไหม้
กลิ่นหอมเออมันหอมอ่ะ
มันเป็นกลิ่นหอมค่ะมันไม่ได้ไหม้
มันเป็นกลิ่นหอมอ่ะ
เออไม่กลิ่นไหม้
เออ
แม่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมอย่างร้านอื่นที่หนูเห็นน่ะเขาก็จะต้มหม้อใหญ่แล้วก็ตักเลยแต่ทำไมแม่ต้องมาพักไว้ที่หม้อเล็กก่อนน่ะ
ใช่ค่ะคือนี่มันเป็นเอกลักษณ์ของเราตั้งแต่แรกแล้ว
ฮะ
อ่า
การต้มหมูไว้ก่อนล่วงหน้ามันจะทำให้หมูมันด้านและไม่อร่อยมันจะแข็งแต่ของเราจะมันอร่อยแล้วก็หอมหอมทุกอร่อยทุกชามอะค่ะ
อ๋อ
ฮะ
อืม
เพราะมันไอรสชาติของหมูมันจะลงไปในโจ๊ก
ครับคุณแม่
หมูนี่เราขายวันหนึ่งได้ประมาณกิโลแม่ได้เคยนับบ้างไหม
เออ
ก็ไม่เคยนับอะค่ะ
มันเยอะใช่ไหมมันมันไม่ไหวอะเนาะนับไม่ไหวอะ
ก็ทำอ่าใช่ค่ะใช่ใช่ ค่ะ
เนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตตัดหมูนะมันใหญ่มาก
อร่อยมาก เอาเลยเพื่อน เป็นไงเพื่อน
หมูอร่อยอ่ะ
เห็นป่ะเชื่อป่ะ
อืมหมูอร่อยอ่ะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อเบื่อ
โอ้ยแม่
โจ๊กปิ้นคือสุดแล้วอะเอา
ฟินอ่ะ ฟินจริงๆอ่ะ
ความเด่นคือตรงที่หมูก้อนใหญ่จริงแต่สุก
คืออ่ะหมูอ่ะก้อนใหญ่เท่านี้
เออ
แต่คุณเชื่อไหมนี่นี่เดี๋ยวนะ แต่คุณเชื่อไหมว่าข้างในอ่ะ
ครับ
สุกเท่ากันหมด
เออ
และไม่สุกเกินไปไม่แข็ง
ฮะ
มีความนุ่มและมีความเด้งและมีความหอมด้วย
ฮะ
กินเอาเราสองคนจะเงียบกันอย่างเดียวเลยเหรอฮะเราจะกินไม่พูดกับแม่เลยเหรอฮะ
หยุดไม่ได้แม่
แล้วเครื่องในอ่ะก็คือแบบใส่แบบฉ่ำมากแล้ว
ค่ะของเราสดของเราสด
เครื่องในไม่คาวเลย
ค่ะของเราสดค่ะ
แม่ผมถามนิดนึงความพิเศษของหมูก้อนเนี่ย ทำไมมันไม่แบบกระด้างมันดูแบบกัดแล้วนุ่มอ่ะมันดูแบบมันกินเท่าไหร่มันก็ไม่เบื่อ
นุ่มไหม
อาจารย์
ความพิเศษทำยังไงครับแม่
มันก็ ก็ทำแบบเนี้ยอย่างที่บอกอะต้มเราต้มทีละไม่มากอะแต่เราไม่ได้ต้มเตรียมไว้ก่อนไงถ้าต้มนานแล้วมันจะกระด้างอะ
อ๋อ นะฮะ
อ่าค่ะ
อืมก็คือพูดง่ายๆถ้ามาแล้วสั่งเยอะอาจจะรอนานนิดนึงนะต้องต้องต้องบอกเลยเพราะว่าแม่ต้มหมูแบบสดสดสุกๆเอาตรงนั้น
อ่าใช่ต้องต้มรอหมูสุก ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ไม่ได้มาต้มรวมเยอะๆนะฮะ
ใช่ไม่ได้ต้มรอค่ะไม่ได้ต้มรอ
ไม่ได้ต้มรอนะฮะ
สำหรับร้านโจ๊กปลิ้นก็ตั้งอยู่แถวบางรัก ตรงข้ามโรบินสันบางรัก ตรงมาประมาณ สองร้อย เมตร ร้านจะอยู่ในซอยหน้าโรงหนังปรินซ์จุดสังเกตจะมีป้ายชื่อร้านให้เห็นอย่างชัดเจน ร้านเปิดทุกวัน สอง เวลา ช่วงเช้า หกโมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเย็นบ่ายสามจนถึงห้าทุ่ม แต่ถ้าหมดก่อนก็ปิดก่อน ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ยังไงมาลองทานกันได้เลยนะครับ
อ่ะโอ้โหอิ่มอร่อยมากๆยังไงแม่ฝากเลยนะฮะฝากร้านแล้วก็บอกพิกัดเลยว่าตอนนี้ร้านตั้งอยู่ที่ตรงไหนสำหรับใครที่อยากจะมาชิมที่ร้านนะฮะ
นะ
ค่ะท่านที่ยังไม่เคยมานะคะโจ๊กปิ้นเราจะอยู่ถนนเจริญกรุง
นี่นะครับมาอุดหนุนโจ๊กปิ้นคุณแม่นะครับที่แถวบางรักนะฮะแน่นอนนะครับรายการไส้กิ่วของเรานะครับการันตีเลยนะฮะว่าร้านของคุณแม่นะครับเป็นร้านที่โจ๊กอร่อยมากๆนะครับรับป้ายไส้กิ่วไปเลยครับคุณแม่ครับ
นี่ ใช่ เอ๊ะตบมือ นี่
เอ
เย้
ขอบคุณนะครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณนะแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แม่ครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ย่านบางรักเนี่ยมีของหวานอะไรอร่อยอร่อยบ้างครับแม่
แถวนี้จะมีเอ่อโบกเกียนะคะตรงนี้ทางหัวมุมนี่จะมี
อะไรนะ
คืออะไรแม่
ขนมโบกเกียที่เป็นแป้งอะค่ะแล้วก็
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
เคยไหมเพื่อน
ไม่เคยเลยแม่อยากไปกินอ่ะ
ชอบไหม
ชอบอยากกินชอบกินของหวาน
อ่า
เขาเรียกว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดาน
นี่ ใช่จ้า
อ่า
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปกินกันนะครับคุณแม่ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
่ขอบคุณนะค
สาวเขาด้วยสาวสวัสดีครับส
ค่ะ
ะ
วัสดีครับสวัสดีครับไปเพื่อนเดี๋ยวเราไปกินของหวานกัน
ไป ไปลุยของหวานกัน
ไป
โอ้
บับเขาให้ เป็นไงคะ
อืม ได้ไม่น่าเชื่อ
สนับสนุนโดย จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ครับสำหรับนักลงทุน
ไหนย่าร้าน
นี่ไงใกล้ๆกันนี่ไงใกล้ๆกับโจ๊กปิ้นไง
อ้าว นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโบยเกี๊ยวเจเหนียวนะฮะอ่านถูกปะถูกถูกไหมสวัสดีค่ะอ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
อ้าว สวัสดีนะครับ
โบยเกียแล้วแต่
โบยเกี๊ยว
มัน
ค่ะ
เจเหนียวโอ
แปลว่าอะไรอ่ะ
มันแปลว่าแป้งปั้นนะคะของภาษาไหหลำอะค่ะ
ก็คือเราเห็นมันก็มีขนมหวานคล้ายๆกับแบบ feel แบบน้ำแข็งใสแบบเต้าทึงเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันแตกต่างจากเต้าถึงตรงที่แป้งอะค่ะ แป้งแล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงอะค่ะ
คือพวกพี่อยากไปกินของคาวมาแล้ว
ค่ะ
มันต้องตบด้วยหวาน
ถูกต้องแล้ว
ให้มันเป็นเบาหวานไปเลย
เฮ้ยไม่เป็นไม่เป็น
เอาไม่เป็นหรอ
เพราะของเขาเป็นน้ำตาลทรายแดงไงใช่ไหมล่ะไม่หวานมากเธอ
ใช่ค่ะ สมุนไพรใช่ค่ะ
จัดมาให้หน่อยสิ
ได้เลยนะครับผม
ได้ไหม
ร้านนี้มีชื่อว่าโบยเกียเจเหนียว เป็นร้านขนมหวานสูตรไหหลำที่มีมายาวนานโดยเฉพาะร้านนี้ก็เปิดมามากกว่า แปดสิบ ปีแล้ว เปิดมานานมาก ก็รุ่นที่สามแล้วอ่ะเมนูเด็ดก็คือโบยเกียที่เป็นขนมหวานใส่เครื่อง สิบเอ็ด อย่างราดด้วยน้ำตาลทรายแดง น่ากินมากๆบอกเลยว่าความพิเศษก็คือแป้งที่ทำเองนอกจากนี้ก็ยังมีเมนูโบยเกียบะหมี่เย็น เมนูนี้แปลกมาก แปลกมากก็ต้องลองเพราะมันอร่อย อีกเมนูก็คือเต้าถึง เป็นสูตรโบราณแท้ๆอร่อยทุกเมนูเลย ถ้างั้นเราไปลองกินกันเลย
เฮ้
อืม
นะครับผมเป็นของหวานนะฮะชื่อเรียกว่าอะไรนะฮะอีกที
โบยเกียเจเหนียวค่ะ
โบยเกียเจเหนียว
โบยเกียเจเหนียว
ค่ะ
นะครับผม
ใครคือเจเหนียว
เจเหนียวคืออาม่าค่ะแต่ว่าภาษาไหหลำเขาจะเรียกว่าเน่อะค่ะ
อาม่า อืม
อ๋อ คุณกุ้งลองแนะนำหน่อยนะฮะว่าถ้วยนี้มีอะไรบ้าง
อันอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเต้าถึงนะคะเต้าถึงก็จะไม่มีแป้งส่วนบกเกี้ยนเนี่ยค่ะก็จะมีแป้งเส้นกับแป้งแผ่นเพิ่มเข้ามา
นี่
ส่วนบะหมี่เย็นก็จะเพิ่มบะหมี่ไข่นะคะบะหมี่ไข่พิเศษมาเป็นค่ะ
เดี๋ยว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 บะหมี่ไข่มันเป็นของหวานเหรอ
เป็นของหวานค่ะ
เฮ้ยมันกินได้ด้วยเหรอขอ
มันเหมือนบะหมี่เหลืองป่ะ
ใช่ จะคล้ายกันแต่ว่าบะบะหมี่เหลืองมันจะเป็นแป้งเยอะค่ะแต่ของเราจะเน้นที่เป็นบะหมี่ไข่ไข่พิเศษค่ะ
อ๋อเหรอ แล้ววิธีกินที่ถูกต้องจริงคืออะไรคลุก
ก็คือเอาเอาคลุกคลุกคลุกรวมกันเหมือนขนมหวานนะคะ
อ๋อคลุกกันก่อน
แปลกอันนี้ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวลองได้ลองได้เพื่อน
เป็นไงบ้างคุณ เฮ้ย เฮ้ย มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวอ่ะ หมดแล้วแหละเส้นอ่ะไม่ได้กินละ
คุณอยากกินไหม
อยากกินอ่ะ
ขออีกถ้วยหนึ่งครับ
เรียกเอง ค่ะ
นี่มะตูมเดี๋ยวลองเลย
ว้าวขอบคุณครับ อุ้ย ไม่มาตูมไม่เคยเห็นบะหมี่ไข่ที่มันเป็นขนมหวานนะเข้าใจไหมปกติเราแบบอะไรที่มันเป็นเส้นๆมันก็คือแบบ
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ฝอยทอง
เออ
เออ
ต้องลองต้องลองเพื่อน
โอ้
ลองดู
ฉันกินแบบผู้ดีนิดนึง
บะหมี่เย็นเนี่ยจะรู้เนี่ยบับเขาให้ เป็นไงคะ
อืม ได้อะไม่น่าเชื่อ อืม
อร่อยนะ
หอมหอมแบบมีกลิ่นไข่เบาๆ
อืม
แล้วแบบเส้นมันจะแบบตอนแรกคิดว่าเส้นมันจะแข็งๆไม่ใช่
เออ
นุ่มๆอืมอร่อยดีนะแปลกดีใครที่ไม่เคยกินต้องมาลองเขาตูเนี่ยกินครั้งแรกเลย
ได้ฮะ
เมนูนี้นะครับเต้าถึงเนี่ยมีอะไรบ้างฮะ
มีพุทราค่ะแปะก๊วยลูกชิดลูกลูกเดือยแล้วก็มันเฉาก๊วยข้าวโพดค่ะ
แล้วเราสามารถเลือกได้ไหมว่าขอไม่เอาวันนี้
ได้ค่ะไม่เอาอันไหนบอกได้หมดเลยค่ะหวานมากหวานน้อยแต่ว่าที่ร้านน้ำเชื่อมก็จะหวานน้อยปกติไม่ได้หวานมากอยู่แล้วค่ะ
อะไรอย่างได้ใช่ไหม อืม เออเออจริงที่เราบอกว่าไม่หวานมากเนาะ
สำหรับร้านโบยเกียเจเนียวก็จะอยู่ตรงข้ามโรงรับจำนำเม่งเหม็งเมนูพิเศษของเขาก็จะเป็นโบยเกีย ราคาสามสิบบาทโบยเกียบะหมี่เย็นราคาสามสิบห้าบาท นอกจากนี้ก็ยังมีเต้าถึงสูตรโบราณสามสิบบาทเปิดทุกวันตั้งแต่สิบโมงจนถึงสามทุ่มยังไงก็มาลองทานกันได้เลยนะครับมาเถอะขอร้อง
โอ้อิ่มอร่อยมากๆเลยจริงๆอันนี้แล้วกันก่อนไปฝากแล้วกันอ่ามีเบอร์ด้วยมีเบอร์ด้วยนี่
<laughs> ครับผม นะนะฮะก็ เออเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเก้าเจ็ดเจ็ดสี่เก้าหนึ่งสี่สี่ค่ะ
ครับผมแน่นอนนะครับรายการไส้กิ่วของเรานะฮะร้านนี้นะครับเป็นร้านเด็ดร้านดังนะครับรับป้ายไส้กิ่วไปเลยครับพี่กุ้งครับ
อืม เย้ ไส้กิ่วร้านเด็ดมาเลยนี่
นี่เลิศมากโอเคขอบคุณมากนะพี่กุ้ง
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขายดี
ค่ะ
นะพี่กุ
นะ
ข้อบคุณ
ง
ขอบคุณครับ
ค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ หายไส้กิ่วไหมล่ะฮะ
ถูก
ถ้าเห็นพวกเรากินแบบนี้นะครับ ตามรอยพวกเรามาได้นะครับ วันนี้เราก็กินที่ย่านบางรักนะครับ ถนนนี่เลยนะครับ ผมถนนสีเวียงนะฮะ วันนี้คุณ happy ไหมครับ
happy มากหายไส้กิ่วแล้วแต่ถ้าวันไหนไส้กิ่วอยากจะมากิ่วอีกรอบหนึ่ง
เออ ไม่มีปัญหาสิแต่ผมพาคุณมาเลยนะครับ
และแน่นอนสำหรับใครที่แบบว่าพลาดดูไม่ทันเรามีช่องทางติดตามย้อนหลังด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง
อืม
Facebook ของเรา
ครับ
Facebook นะครับไส้กิ่วครับผม YouTube ไส้กิ่วครับ Instagram ไส้กิ่ว .ig และ TikTok social ไส้กิ่วครับ
ครับแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ ปีนี้นะฮะย้ำอีกทีนะครับ เราเปลี่ยนเวลานะครับ ผมเป็นเวลาช่วงเย็นเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นสี่โมงครึ่งนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ
อืม
ทางช่อง GMM ยี่สิบห้า นี้นะฮะแน่นอนนะครับ อาทิตย์หน้าเนี่ย เพื่อนรักของคุณก็มา
โทรมาเลยเมื่อกี้พอรู้ว่ามารายการนี้บอกว่าฉันอยากมากินด้วยบ้าง
ใคร เออ
คุณแอร์พันธิลา
แฟนเก่า
เฮ้ยจริงเหรอเขาจะใส่บิกินี่ของเขามากินไส้กิ่ว
โอ้ไม่ต้องมาแล้ว
อยากรู้ว่าแจ็คจะพาแอร์ไปไส้กิ่วที่ย่านไหนร้านไหนต้องรอติดตามครับ
เออ อ่า ครับผมวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกับพวกเราได้ใหม่นะครับ ในรายการ
ไส้กิ่วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไส้กิ่วสัปดาห์หน้าเราจะพาไปทานอาหารในย่านสุดรสติดอโศก กับเพื่อนสาวสวยตัวเล็กแอร์พันธิลา
กิ๊กเก่ากิ๊กเก่า
ติดตามกันได้ในรายการ
ไส้กิ่ว
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สี่โมงครึ่งทางช่อง GMM ยี่สิบห้า